ฮัลโหล สบายดีทุกคน มื้อนี้กะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลินฟ้าสาวลาวเนาะ ตัวนี้เป็นเพจของฟ้าเด้อหากะสร้างใหม่ทุกคน มื้อนี้ฟ้าก็คือพาทุกคนมาเบิ่งอ่าด่านเนาะกันอ่าน้องอลิงเพิ่นจดทะเบียนรถอิหยังแล้วเมื่อกี้นี่คือปล่อยไปฮอบแพหนึ่งเลยทุกคน ยังเหลืออีกอ่าแพใหญ่เนาะ เดี๋ยวฟ้าจะให้ทุกคนเบิ่ง อากาศเดี๋ยวนี้ก็คือครึ้มๆเลยทุกคน คือฝนสิตกนี่แหละ พายุน่าจะเข้าเนาะ นี่ก็จะเป็นแพน้อยที่ปล่อยไปเมื่อกี้นะทุกคนเนาะ เป็นแพหรือเป็นอ่าเรือบัก ลาวจะเอิ้นเรือบักเนาะ ไทยก็จะเอิ้นแพ แพน้อยก็คือไปส่งรถอยู่ฝั่งไทยเนาะ อากาศเบิ่งแม่ทุกคน มืดฝนใกล้สิมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นรถที่ยังอ่าเหลือเนาะ ก็น่าจะเป็นอ่าเป็นแพใหญ่เรา เพราะว่ารอบต่อไปจะเป็นแพใหญ่สิบสองคันเนาะ เดี๋ยวเราก็จะท่ารถ ตื้มอีกทุกคน รถยังบ่ทันพอ ทุกคนเบิ่งท้องฟ้า <laughs> ขี้เพื่อเริ่มอ่าขยับและ เริ่มมืดๆมาแล้วทุกคนเนาะ ยังเมื่อแล้วหวะ
เมื่อแล้วจากเมื่อแล้ว
ไปท่อแพใหญ่ท่ารถตื้มก่อน อีกจักหน่อย
มีรถมาบ่ล่ะ
ฮะ
มีรถมาบ่ล่ะ
น่าจะมีเพราะเมื่อวานนี้รถเข้าหลายอยู่
โอ้
อ่า
ไป
บ่บ่ายกะสี่ห้าโมงจึงเมื่อก็ได้
โอ้ทันงานบ่ล่ะ
<laughs> เด้อ แพน้อยที่ไปเมื่อกี้นะทุกคน คือใส่รถไปหกคันเนาะ แล้วก็จะมีรถน้อยอยู่หน่อยหนึ่งที่ออกไปเมื่อกี้นี้เนาะ ฟ้าบ่ทันได้ลงมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเลย เพราะว่าอันอยู่เทิงหั้นนะเมื่อกี้คือน้องหลิงเพิ่นพาส่วนลงมาลุ่ม มาจดรถว่าซั้น ได้เงินหลายบ่ ยิ้มนะแม่ผู้สาว
สองสี่หกแปด
<laughs> พันเท่าใด
สามบ่
พันสามเลย นับเบิ่งครบบ่
ดีแล้วพอดีแล้ว <laughs> นับแล้วนับอีกเยอะ
เนาะเราก็ย้านว่าบ่
<laughs>
รวยอะวันนี้
ฮะว่าไม่ว่าไม่
รวยอะวันนี้
วันนี้รวย <laughs> รวยเก็บเงินเลยทุกคน วันนี้ได้เงินสดเนาะ เห็นแล้วว่าเอื้อยว่าสิโอนได้หัน อืม ทุกคนฟ้าก็คือจะขึ้นไปบ่อนเฮ็ดเวียกแล้วเนาะแบบเรามาจดอิหยังแล้วหมดแล้วมีแต่ท่ารถ รถได้จักคันละเกาะ รถหกคันแล้วทุกคนตอนนี้เราท่า